ว่าช่างมาซ่อมหลังคา ที่ลมพัดเมื่อวานนะครับทางอบตขอบคุณทางอบต
ว่าจังนะไม่จังก็ไม่ใช่มันอ้อไปเลยแต่เละมดข้างบนบางทีพี่
ไปตั้งเมืองใหม่
ไม่โตไม่ต้อง
ก็
เดี๋ยวจะ เอา
ก็เรียกว่าก็ได้คุยเบื้องต้นกับเจ้าหน้าที่
คุยต้อยป่ะ
ต้องแกะกระเบื้อง มาเลยครับมาเลยครับ
บทต้องมันรัวนะมัน
อะไรว่าลูกไงนะ
คนเต้ง
ตัวเป็นนี่โย
อันนี้ก็อาจจะโดนพุ่งออกมาจากนู่นนะ ทีวีตั้งน้อยตรงหัวเลยเนี่ย
อยู่ในห้องไอ้มันเสีย
พี่ติ้งลูก
อัดถ่ายด้วยเลย
แก้อยู่นะ
นู่ถ้าเรามาอยู่บ้านนี้กับเรา
เป้งเป้งพี่ เป้ง599เกิดพายุหมุน แล้วก็พัดพาบ้านพังนะครับหลังคานะครับ แล้วก็บางหลังคาเรือนฮัลโหล ออก เฟือง ได้
ขอขึ้นไปข้างบนนี้
ไป
ขึ้นไปเร็ว ขึ้นไปเลย
ตา นี่ว่าลมพัดตัวนอนตรงไหนนอนตรงไหนลมพัดตอนนี้ เหนือน้ำ ฝนตก
เจ้งชี้ไปเลยข้างบน
นี่ดูร่างกายตัว จี้เลยขาจี้จี้ จี้จี้ร่างกาย ขาจี้จี้ จี้ร่างกายจี้
ไม่เป็นไม่เป็นเจ้งอยู่ชี้อย่างนั้นนะยืนอย่างนั้นเอง
อืม
สัญญาณมีไหม
หืม
สัญญาณมีไหม
มี
นี่ที่ว่า ลุ่มเหมือนลุ่มเหมือนนี่นะ ลมก็เรียกว่าลมงวงช้างหรือว่าลมหางหนู นะครับที่ได้ก่อตัวขึ้นในแถบริมทะเลสาบสงขลา แล้วก็ได้พัดหวนขึ้นมาบนฝั่งนะครับซึ่งตรงกับบ้านมหาการหมู่ที่1และก็ในพื้นที่อำเภอระโนดเป็นจุดๆนะครับแต่ว่าที่มหาการนี้นะครับ เนื่องจากว่าพายุได้พัดพาหลังคาเรือนนะครับไปเกือบ70ประมาณ70หลัง ที่ได้รับการแจ้งเข้ามานะก็ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับเป็นการออกมาช่วยเหลือโดยทางอบต.ระโนดนะครับได้เข้ามาทำการรับแจ้งนะครับจากพี่น้อง ชาวบ้านที่รับความเสียหายกับผมว่าที่ร้อยตรีไกรธนู แก้วทนงสมาชิกสภาจังหวัดเขต1อำเภอระโนดที่รับผิดชอบดูแลเพื่อเชื่อมโยง ขาดเหลือจากอบต.ให้อบต.ได้ทำหนังสือ รายละเอียดไปแจ้งจากอบต.ไปขอรับการสนับสนุนจากอบจ.อีกส่วนหนึ่งนะครับก็ตอนนี้ก็ได้รับการช่วยเหลือเบื้องต้นนะครับบรรเทาเบื้องต้นจากอบต.ไปแล้วโดยที่ทางอบต.เองก็ได้ทำเอกสารนะครับให้พี่น้องแต่ละหลังคาเรือนที่แจ้งไปเพื่อไปจัดหาวัสดุมาซ่อม กันแต่ละรายนะครับก็ตอนนี้ก็ได้มานะบางบ้านก็ไม่มีคนซ่อมเนื่องจากว่าผู้เฒ่าผู้แก่ แล้วไม่สามารถที่จะซ่อมได้ก็เลย ต้องหาลูกหลานหรือว่าหาผู้ช่วยเหลือเข้ามาดำเนินการซ่อม
ส่วนของ ความช่วยเหลือเบื้องต้นตอนนี้ทางอบต.ระโนดก็ได้ลงพื้นที่ สำรวจความเสียหาย แก่ครัวเรือนที่มีความ เสียหายเรื่องของกระเบื้องเสียหายจำนวนกว่าตอนนี้ก็ที่รับแจ้งได้ประมาณ60กว่าหลัง ก็เบื้องต้นก็ให้
อืม
ชาวบ้านได้ซ่อมแล้วก็ได้นำบิลเงินสด มาแนบไว้กับคำแบบคำร้องขอ ก็แต่ละหลังที่มีความเสียหายทุกครัวเรือนครับเกี่ยวกับกระเบื้องก็ดีก็จะได้ดำเนินการช่วยเหลือการต่อไปแต่ช่วงนี้เนื่องจากชาวบ้านส่วนมากจะขาดช่างที่จะซ่อมแซมกระเบื้องเพราะว่า
มาซ่อม
รู้สึกว่า อัตราจ้างค่าแรงงานรู้สึกจะมีราคาแพงกว่าก็เลยตอนนี้ส่วนมากชาวบ้าน จะขาด
เยอะ
อยากได้ช่าง ปูกระเบื้อง
ครับ
เพื่อจะบรรเทาความเดือดร้อนเพราะว่าทุกวันนี้ตอนเย็นๆก็จะรู้สึกว่าตอนนี้จะเกิด
ถ้า
ฝนก็จะตกเกือบจะตกตอนเย็นก็เลยต้องแก้ปัญหาก่อนช่วงนี้ครับผม